ครับ สวัสดีครับ วันนี้อุดมยนต์มอเตอร์นะครับ ขายรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ มีรถขุด สาม ตันเข้ามาใหม่นะครับ หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น พี ซี สามสิบ เจ็ด นะครับ มีลายแยกนะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ ติดหัวเจาะหัวกระแทกหัวสว่านได้หมดนะครับ พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ เจ็ด เป็นรถที่อะไหล่หาง่ายมากๆนะครับ ใช้ดีใช้ทนนะครับ อึดมากๆครับ ลูกค้าทั่วไปก็จะนิยมมากๆนะครับ ใช้งานสวนงานก่อสร้างนะครับ ได้หมดนะครับ ในคลิปก็ทำการกดตัวโชว์พลังนะครับว่าแรงดีมากๆนะครับ เครื่องยนต์เป็นรหัส สามแปดสี่ เครื่องสีเหลืองนะครับ ปั๊มนิ้วยูชิดะนะครับ พุ่งกีสวยแท็กเหล็กนะครับ ผานสวยนะครับ เอวแน่นๆไม่มีหลวมนะครับ แน่นทุกจุดครับ สลักบูทเราเช็คแล้วแน่นทุกจุดนะครับ ทำงานแรงดีนะครับ ไม่ร้อนไม่โหลดนะครับ เพราะร้านเราขายรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนนะครับ ลูกค้าซื้อไปนี่หายห่วงครับ ใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ พุทธมณฑลสายห้านะครับ Komatsu PC สามสิบ เจ็ด มีลายแยกนะครับ รถนำเข้าจากญี่ปุ่นในแท้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ